วันนี้จะมารีวิว เขาเรียกว่าขาตั้ง iPad อีกอันนึงนะที่ซื้อมาด้วยเหตุผลที่ว่าโต๊ะมันเต็มครับ llano ขาตั้ง iPad นะซึ่งมันบอกเลยว่ามันตั้งได้ถึง 12 นิ้วเลยนะครับโอเคต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ให้ดูนะบนนี่ข้างล่างเป็นอย่างนี้ วาดรูปได้ไหมวาดได้วาดได้แน่ๆนะครับมาโชว์ให้ดูเลยแต่วงเล็บแต่มันจะโคลงเคลงแค่นั้นเองนะครับก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะวาดรูปก็ใช้ stand ตั้งโต๊ะดีกว่า ก่อนจะไปชมคลิปนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูออมด้วยนะครับตอนนี้ครูออมมีปุ่ม Super Thanks ด้วยนะครับสามารถใช้ Super Thanks เนี่ยคนละนิดคนละหน่อยก็ได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูออมนะครับในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอให้ชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับเราได้สาระนะครับผมสวัสดีครับพบกับครูออม LM Studio อีกแล้วนะครับวันนี้จะมารีวิว อันนี้นะครับอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าขาตั้ง iPad อีกอันนึงนะที่ซื้อมาด้วยเหตุผลที่ว่าโต๊ะมันเต็มครับเลยซื้อตัวนี้มาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าในนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมา unbox กันดีกว่าว่ามีอะไรข้างในนี้บ้างนะครับซื้อมาจาก Shopee นะครับ เดี๋ยวค่อยดูข้างในดีกว่าว่าเดี๋ยวค่อยอธิบายไปพร้อมๆกันแล้วกันก็พยายามซื้อที่มันไม่แพงมากแต่ว่าดู อันนี้ดูปลอดภัยนะครับก็ยอมซื้อราคาสูงนิดนึงนะ นี่ นะครับตัวนี้ ดูสิเห็นเต็มไหมนะครับไม่รู้อ่านว่าอะไรนะอ่านว่าเป็นยี่ห้อชื่อว่า llano นะครับ llano ซื้อมา629 บาทนะครับซื้อมา629 บาทของ llano Thailand Official เลยนะ ทีนี้เรามาแกะกันดีกว่านะครับว่าข้างในเป็นยังไง ต้องงานช้างต้องประกอบนะนี่หนักพอสมควรเลยเนี่ย ข้างในหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ มองเห็นไหม llano ขาตั้ง iPad นะซึ่งมันบอกเลยว่ามันตั้งได้ถึง 12 นิ้วเลยนะครับ มั่นใจละยี่ห้อนี้นะมันดูมี warranty มันไม่ได้ไก่กานะไม่ได้ไก่กา มี warranty นะ มีตัวนี้ เหล็กนะครับ ไอ้นี่แค่นี้ก็หนักละ เอาออกก่อน นี่เอาต่อไว้ก่อนเลย หมุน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 ไว้ก่อนเลยอันนี้ต่อไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาวางอีกทีนึงเดี๋ยวเราต้องมาดูจริงๆสิ่งที่อยากจะเช็คที่สุดคืออันนี้ครับ ตัวนี้ ไอตัวเนี้ยมันจะเอา iPad อยู่เปล่าแต่ดูโอเคอยู่นะ ดูโอเคอะนะแล้วไอ้ก้านข้างหลังเนี่ยไอ้เนี่ยแหละคือตัวตัดสินใจซื้อเลยว่า มันจะแข็งแรงพอไหมนะครับเพราะว่า pain point ของครูออมคือแข็งแรงไม่พอ นะครับ อันนี้สปริงเหมือนกัน ไม่ค่อยมีอะไรมาก อ่ะนี่ไงดูนี้เนี่ยไอจุดหลักๆกันตรงนี้ครับ ตัวยึดนะครับตัวยึด ตรงนี้ไม่ได้เป็นลูกกลิ้งไม่ได้กลมๆตอนที่ศึกษาอยู่นะเห็นหลายอันนะที่ราคาถูกกว่านี้เป็นกลมๆอันนั้นน่ะไม่แนะนำเลยอันนั้นบอกเลยว่าวางไปสักพักมันจะค่อยๆลงมาเองเรื่อยๆเรื่อยๆนะดังนั้นใครที่จะซื้อแบบนั้นอยู่แนะนำว่าอย่าไปซื้อนะมันไม่โอเค เจ็บมาแล้วนะบอกกันอันนี้น่าจะเป็นฐานนะตัวนี้ต้องหนักนะครับไม่หนักไม่ได้ไม่หนักมันจะทำให้ไอ้นี่ไม่อยู่เป็นโฟมอ่ะ นะนิ่มๆนะเอาไว้สำหรับเขาเรียกว่ายึดนะมีแรงยึดเหนี่ยวกับพื้นนะครับทำให้มันไม่เคลื่อนได้ง่ายอันนี้หนักพอสมควรเลยนะ โอเคอันนี้นะดันเข้าไปแล้วก็ดันขึ้นนะซึ่งโคตรแข็งเนี่ยมันมี close มันมีคำว่า close เนี่ยข้างบนเห็นไหม close กับ open เนี่ย คือเอาออกได้ไอเนี่ยมันเอาออกได้แต่ว่ากูเอาขึ้นไปแล้วดึงลงมาไม่ได้แข็งเหลือเกินนะก็ดังนั้นไม่ต้องดึงลงละให้มันอยู่ตรงนี้ไปนะ ให้ <laughs> มันอยู่กับมันไป นะ แล้วก็หมุนได้นะหมุนได้ระดับหนึ่งนะแข็งไอ้ตรงนี้แข็งระดับหนึ่ง แข็งแบบแข็งมากแล้วตรงนี้ ใช้ตัวยึดนี้ได้นะครับโอเค น่าจะใช้ได้อยู่นะตรงนี้ นะแล้วก็เดี๋ยวข้างล่างมาต่อนะครับกับพื้นมัน ที่ต่อประกอบไว้ตอนแรกนะก็หมุนกลับไปเลยหมุนเข้าไปเลย หมุนเข้าไปหมุนเข้าไปนะ เนี่ยหมุนเข้าไป หมุนกับตรงนี้นะ มันจะสูงประมาณนี้นะครับ นี่สูงประมาณนี้ ประมาณถ้าเก้าอี้ก็นั่งประมาณนี้ ถ้าเรานั่งเก้าอี้นะมันก็สูงประมาณช่วงนี้เอาตัวนี้เสียบเข้าไป นี่นะครับ หมุนเข้าไป ดูแล้วค่อนข้างดูดีอยู่นะแบบมี เหมือนกับว่าวัสดุมันดูดีอยู่ โอเคต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ให้ดูนะบนนี้ปึ๊บนี่ข้างล่างเป็นอย่างนี้ นี่เป็นฐานมันนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะมีนี่งอได้นะงอ จับงอจับตั้งตรงนี้ได้ นะแล้วก็ ใช้ตรงนี้ในการยึด ในการยึดให้มันแข็งนะครับ ถ้าเกิดเราปิดมันก็จะเนี่ยอย่างนี้ได้เนี่ย ให้มันสูงขึ้นต่ำลงได้เนี่ยถ้าต่ำลงเนี่ยเสร็จแล้วเราก็บิดให้มันแข็งนะครับบางคนอาจจะคิดเอ๊ะปกติไม่รู้บิดทางไหนไปด้านไหนนะถึงจะแข็งขึ้นนะ ให้บิดไปตามเข็มนาฬิกาครับถ้าเกิดจะอ่อนลงก็บิดทวนเข็มแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้บิดเพิ่มเติมได้ นะครับตรงนี้ก็บิดได้อีกเนี่ยบิดได้ให้มันแข็งขึ้น ลงได้นะเดี๋ยวเราเอา iPad มาวางดีกว่าครูออมต้องการจะให้มันใช้คู่กับ iPad 12 นะครับ 12.9 แต่ว่าข้อเสียคือใส่ Apple Pencil ตรงนี้ไม่ได้ อันนี้ไปซื้อเคสมานะให้มันมีตรงนี้นะครับ จริงๆก็ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันก็ยังแบบต้องออกยากอยู่นะแต่ก็ยังดีกว่าไม่งั้นมันจะทับปากกาไปเลยนะลองหลายวิธีแล้วแต่จริงๆถ้าแนะนำก็ Easy Switch น่าจะโอเคสุดเพราะว่ามันแข็งๆนะครับสามารถใช้งานได้ แบบนี้นะครับทำให้ดูแล้วกันนะ ดูด้านข้างนะอย่างนี้นะครับบิดตรงนี้ได้เนี่ยบิดอย่างนี้ได้ นี่ใส่ไอ้นี่ iPad 12 นะ 12.9 นะครับนี่ ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ นะ ใส่พร้อมเคสเอาอยู่คือเนี่ยไม่ร่วงลงนะดันขึ้นได้เนี่ยดันขึ้นอย่างนี้ได้ ขาตั้งไม่มีปัญหาเลยนะแข็งแรงนะครับ แข็งแรงพอที่จะตั้งนะแต่เหมาะถามว่าเหมาะการวาดรูปไหมไม่เหมาะเท่าไหร่แล้วเนี่ยมันจะบีบเห็นปะ เนี่ยดูเนี่ยมันจะบีบเข้าไปเนี่ยอันนี้คือสาเหตุทำไมต้องซื้อเคส Switch Easy นะเคส Switch Easy หน้าตาเป็นไงเดี๋ยวเอาให้ดูก่อน มันหนีบแหละแต่ว่ามันหนีบไม่ลงเห็นปะ สามารถเอาปากกาเนี่ยใส่ เนี่ยโดยไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยเห็นปะเข้าได้เลยแล้วก็ดันเวลาดันปากกาออกข้างหลังเนี่ยมันมีรู นิ้วดันนะดึงปากกาโอเคได้ละ ก็ ถ้าเป็นอันนี้ก็ใช้ได้เลยนะไม่มีปัญหาเพราะว่าใช้เคส Switch Easy นะ วาดรูปได้ไหมวาดได้วาดได้แน่ๆนะครับมาโชว์ให้ดูเลยแต่วงเล็บแต่มันจะโคลงเคงแค่นั้นเองนะครับ บางคนอาจจะจับ iPad ไว้แล้วก็วาดก็ได้แต่ว่าครูออมไม่ชอบจับนะคือแต่ถ้าใครได้ซื้อมาวาดรูปไม่ได้แนะนำให้ซื้อมาวาดรูปก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะวาดรูปก็ใช้ stand ตั้งโต๊ะดีกว่าแต่อันนี้มันเป็นกรณีที่ครูออมซื้อมาเพื่อ เพราะว่าโต๊ะมันเต็ม workspace เต็มแล้วมันไม่มีที่วางไอ iPad แล้วก็ต้องซื้อมาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเอามาดูหนังดูการ์ตูนเรียนวาดรูปนิดหน่อยวาด gesture นิดหน่อยถ้าเป็นคนที่ใช้ iPad ไม่ใหญ่ นะอย่างเช่น iPad เนี้ย iPad 10 iPad mini อะไรเงี้ย iPad ธรรมดา iPad Pro เงี้ยที่ไม่ใช่ตัวนี้ 12 นะก็หนีบได้เลยนะหนีบได้เลยในแนวตั้งนะแนวตั้งก็ได้เนี่ยเห็นป่ะพลิกได้ นะ จบกันไปกับตัวรีวิวขาตั้ง Llano นะครับ ที่สามารถตั้งได้ถึง iPad 12 เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปข้อดีข้อเสียกันนะในการใช้งานนะเอาเป็นว่าเอาสรุปข้อดีก่อน ข้อดีนะ ตั้งเราแบบมันกินพื้นที่น้อย จะว่ากันได้แล้วมันเลื่อนง่ายมันเสียบได้อะไรได้นะฮะนี่คือข้อดีมันนะ ข้อดีที่2ก็คือไอการโยกตรงเนี้ยนะครับในช่วงเนี้ยมันทำได้ค่อนข้างอิสระนะเนี่ยโยกอิสระสามารถบิดความเหนียวแน่นได้เยอะนะนี่คือเรื่องความแข็งแรงระดับหนึ่งคือดูแบบดูแข็งแรงว่ะดูเลื่อนโคลงลงอะไรเงี้ยแต่ต้องมีแรงบิดนิดนึงนะ ข้อที่3นะเป็นเรื่องของการที่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถใช้กับ iPad ได้ทุกขนาดนะ หนักหน่อยก็ได้นะ แล้วก็ที่คิดว่า ipad 12 ไม่น่าจะมีหนักกว่า 12.9 แล้วนะยกเว้นว่าอนาคต ipad จะทำ14 นิ้วมา อันนั้นก็ต้องดูอีกทีนึงว่ามันจะแบกไหวไหม แล้วก็ข้อดีข้อหนึ่งก็คือเวลาเรา present เนี่ยมันดูสวยงามดีเนี่ยเห็นป่ะมันถ้าเราวางในตำแหน่งที่ดีพอนะ มันจะไม่เห็นข้างหลังอย่างเงี้ย เออเห็นป่ะมันจะดูสวยงามเห็นป่ะ อ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงข้อที่เห็นว่ามันเป็นจุดสังเกตแล้วนะข้อจุดสังเกตหนึ่งก็คือความโคลงเคงนะครับ แล้วก็ตรงนี้อาจจะต้องใช้แรงบิดเยอะนิดนึงนะ จริงๆมันน่าจะ แข็งแรงได้มากกว่านี้นะ มีความรู้สึกว่าน่าจะแข็งแรงได้มากกว่านี้ ในราคานี้ แล้วก็ไม่เหมาะการวาดรูปนะ ถ้าใครซื้อมาวาดรูปก็ อาจจะคิดใหม่เถอะนะ คิดใหม่ใช้ตัว stand ดีกว่า ใช้อย่างนี้ดีกว่า ส่วนสำหรับเหมาะกับใครนะ เหมาะกับใครที่ใช้งานนะ เหมาะกับพวกอะไรไว้ present นะไว้ present งานนะ แบบวางเงี้ยปุ๊บแล้วก็ present อะไรนิดหน่อยอะที่มันตัวเล็กๆอะแล้วก็เหมาะ artist เหมาะไหมก็เหมาะ artist นะเอามาดูหนังอะไรเงี้ย เอามาดูหนังเอามาบันเทิงนะ แล้วก็เหมาะว่าเด็กๆไหมเหมาะพวกเด็กๆก็ระวังนิดนึงนะเด็กๆเนี่ยเวลาจับเนี่ย มันอาจจะล้มใส่เด็กๆได้นะครับ ถ้าใช้ ipad นะ ก็เวลาเด็กๆก็ควรจะตั้งอย่างเงี้ย วางไว้อย่างเงี้ยเออแล้วก็บิดแน่นๆหน่อย ให้เด็กๆใช้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ระวังนึง ถ้าเกิดจะให้เด็กๆใช้แนะนำให้เอาวางของถ่วงไว้ข้างล่างนะ แบบให้มันหนักๆเลยอะไม่งั้นมันจะล้มใส่เด็กได้นะครับ คนที่หาไม่มี space แล้วอะในการวาง ipad แล้วอะเพราะถ้ามี space ก็ไม่ต้องมีก็ได้อย่างเงี้ยถูกต้องป่ะเออ ก็ไม่มี space ก็คือเนี่ยใช้เนี่ยเพิ่ม space ในการวาง ipad นะโอเคสำหรับรีวิวนี้นะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรก็ถามมาได้นะครับ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ